Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะครับ หลังจบ Premium Blockbuster นะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ที่สวนหลังบ้านของผมกันแล้ว เกมนี้ต้อง action นิดหนึ่ง แต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมกับทีมทีมนี้ ซึ่งคะแนนนำโด่งมาก เราควรต้องมาคุยกับฝั่งนี้หน่อยนะครับ step เข้ามาในเคาน์เตอร์บาร์ของผมนะฮะ ใครจะไปรู้ที่บ้านของผมที่สวนหลังบ้านมีเล้าด้วย
เดี๋ยวขอถ่ายถ่ายรูปไว้หน่อย
เออถ่ายถ่าย
เฮ้ยพี่พี่ทัศน์ถ่ายหญิง
รอรอรอ
เออถ่ายถ่าย
รอ
กล้องมาทางนี้นี่ถ่ายทางนู้นทำไมอ่ะ
อ้าวเหรอ
เฉียวเฉียว จุดประสงค์อยู่ทางนู้น
ใกล้ๆหน่อย
อ๋อจุดประสงค์อยู่ทางนู้น
แล้วซูมซูมด้วยอ่ะแล้วซูมด้วย
คำถามที่คนอยากจะให้ผมถามมากสุดคือคุณเอาจิตวิญญาณตอนไหนของปุ๊ระเบิดขวดมาต่อยเพื่อนผมจนล่วงแบบนั้น
อ้าว
นี่คุณต่อยคุณ
ตอนนั้น
ครับผม
ต่อยเพื่อนเขาเลยนะเนี่ย
ครับผม
คุณต่อยเพื่อนครับซีนที่ผมจำได้สุดคือมันมาแล้วมันบอกว่าซ้ายขวาซ้ายขวาผมบอกว่าอย่าไปต่อยโดนหน้าไอ้ต๊อกมันต่อยไหล่มันต่อยไหล่มันมันจะได้อยู่ได้นานๆอันนี้ต่อยหน้าพอต่อยหน้าผมเห็นไอ้คุณต๊อกจับอย่างเงี้ย เข้าสีข้างไปสองที
ยุงข้าวฮะยุงข้าวยุงข้าวฮะ
ยุงข้าว ตุยตุย สนุกไหมตอนนั้น
ก็ ก็เก่งอะครับผม
เก่งทำไมอ่ะ
เพราะว่า ชนะไม่เท่าไหร่ฮะแต่ถ้าแพ้ดังแน่เลย
ครับ เราก็เสียวๆเหมือนกันเพราะอันนี้มันมันไม่เข้าใครออกใครใช่ไหม
เสียวเหมือนกัน ถูกต้องครับผม
ถ้าโดนไปบุ๊บหนึ่งเนี่ย
เขาเร็วนะ เขาหมัด overhead เร็วมาก
อ่าหมัดเขาเร็ว
หมัดเขาเร็วมาก
ก็ตัวเขาขนาดนั้นเขาก็ต้องเร็ว
ก็จริงๆแล้วปกติหอยนี่ก็ไม่ใช่นักมวยอยู่แล้วไง
โอ้ไม่ใช่ไม่สู้ใครเลย
ใช่ไหมเพราะเพราะว่าถ้าถ้าโดนคนที่ไม่ไม่ใช่นักมวยพอโดนมันก็จะมึนมึนกว่าปกติ
แต่ว่าตอนฝึกอ่ะเขาก็บอกว่าให้ลงนวมกับคนที่เป็นให้ให้มันรู้ว่า
ให้โดนต่อยจริง
ให้มันรู้
เวลาโดนเป็นไงถูกไหม
ครับใช่ครับ
บ้าน มันมันต้องโดนนะ
ต้องโดน
ลองโดนมันนั้นมันไม่ไม่ไม่รู้สึก
แล้วที่คุณคุยกับผมว่าคุณจะมีหมัดคู่หมัดคู่คุณยังไงนะ
อ๋อก็ยับปุ๊บแล้วพอเสร็จปุ๊บ
ติดใจอ่ะ
เขาเขาเตรียมหมัดคู่
และนี่เขาได้ฉายาแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ต๊อกต่อยหอย
ต้องต่อยหอย
เออ
เออยังไม่ทันเลย
ไม่ทันไม่ทันฮะแล้วพอหลังจากต่อยเสร็จผมกับพี่หอยนี่รักกันมากขึ้น
ใช่ไหม
เมื่อก่อนไม่ค่อยติดต่อกัน
ครับ
หลังๆเดี๋ยวนี้ส่งมาให้ดูเรื่อยกาแฟตอนเช้า
อ้าว
เออเดี๋ยวนี้เขาจะมีใครมาตอนนี้ส่งมาแล้วคุณพิมพ์กลับไปเหมือนผมอ่ะส่งมาทำอะไรมีป่ะ
ผมผมพิมพ์กลับไปว่า
ส่งทุกวันเลย
พี่หอยครับ
ครับ
น้ำกระท่อมช่วยบำรุงดีมากครับ
เขามีส่งไปส่งมา
ไม่ลงมา
ดีครับดีครับแต่ว่าเกมเกมนี้พวกคุณนะฮะต้องใช้ความสามัคคีความรวดเร็วและบอกเลยนะครับความจำต้องดีเกี่ยวกับเพลงผมจะมีคำใบ้มาให้พวกคุณจะมีเต๋าอยู่ในมือในเต๋าเนี่ยหกด้านเนี้ยมันจะมีคำสะกดของชื่อเพลง ผมอ่านคำใบ้คุณก็ต้องไปพร้อมเต๋าของคุณเปลี่ยนที่จนเรียงเป็นชื่อเพลงนี้ให้ได้เข้าใจแล้วนะพร้อมแล้ว เอาเต๋าออกมา และนี่คือเกมเพลงดังหลังเต๋า
หนักอยู่นะ
เวลา
งอ
ผมก็ไม่เข้าใจแพลตฟอร์มนี้เหมือนกันนะต้องส่งเต๋ามาจากข้างหลังไอ้คนส่งให้ต้นหอมนะก็ส่งได้นิดเดียวไอ้นี่เต๋าก็ลงบนหัวเอาลงมาดูได้ละ
ก็กัน
คุณต้องไปพร้อมเต๋าของคุณสลับตำแหน่งกันเองให้เร็วที่สุด
งอ
ได้หนึ่งชื่อได้สองคะแนนถ้าคุณทำได้ครบทั้งหกชื่อและเร็วกว่าอีกทีมหนึ่งคุณอาจจะได้โบนัสอีกห้าคะแนน พร้อมนะ
เออใช่ใช่เนี่ยนี่ผู้
คุยกันเลยคุยกันเลย
ผู้สาวนี่ฉันมีผู้สาวค่ะ
อันนี้คือข้างหน้าใช่ไหมครับ
นี่ขาอยู่นี่
ดัง โอเคนี่
อ่ะ
พร้อม เริ่ม คำใบ้ ทาทายังปิ๊งหนุ่มแล้วอยากชวนมาเป็นแฟน ชื่อเพลงว่า
รบกวนมารักกันหรือเปล่า
รบกวนมารักกัน
รักนับจากฝั่งไหน
อันนี้คือชื่อแรก
นี่ไงรักกัน
เนี่ยต้องเรียงอย่างนี้
เรียนมา
กันไปข้างหลัง
กวนอะไร
ไหนอะ
อันไหนคือเลิก
อ่ะนี่หรอ
ลบ
กัน
ลบ เริ่มตรงนู้นลบไปตรงนู้น
ลบ
กวน
นี่ลบ
เฮ้ยต้องอยู่ฝั่งนู้น
รบ
ลบ
รบโอเครบกวน
นี่ก็เล่นกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
อีแพทไปไปอันที่สาม
นี่เล่นกันแล้ว เล่นแล้วใช่
เล่นแล้ว
โอเค
ไหม
เล่นแล้วเหรอ
เอานี่
รบกวน
รักกันอันที่สาม
ได้ไหม
ถูกต้อง
โอเค
คำใบ้ อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ้าว
เจตะลินฝากเลี้ยงฝากเลี้ยง
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ่ะอ้าว
ฝากเลี้ยง
กอไก่อยู่ไหน
อะไรนะ
ฉัน
ฝากเลี้ยงหรือเปล่าใช่ไหม
ฝากเลี้ยงเลี้ยงฝากเลี้ยง
นี่นี่ฝากฝากกอไก่กอไก่
ฉันอันที่สาม
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหน
ใครเป็นงองูใคร
งองูมาอยู่ท้ายเลย
ใครงองู
งอ
อ่ะ
ไก่ไก่งองู
งูมาอยู่ท้าย
เอาบังงูพี่
มาเร็วเร็ว
งองู
โอ้
ถูกต้องคำใบ้เพลงของคาราบาวเล่าถึงเพื่อนชื่อเหมือนขนมไทย
บัวลอย
บัวลอย
ผม
บัวฉัน
นี่
ผมข้างหน้า
รอลิงฉันรอ
นี่นี่
เลยบัว
ลิง
ลอย
บอยไม้ไม่หันอากาศ
บัวแหวนอยู่นี่
โอเคบัว
นี่ปะลอย
อ่าลอยอ่ะ
ใช่พี่ใช่
เพลงนี้จินตลาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีกระดองอยู่ข้าง
เต่างอย
เต่างอย
หลัง
มานี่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 
ถูกต้องเพลงนี้ปามี่ตะโกนออกมาเต็มเสียง
อยากร้องดังๆนี่นี่นี่
ๆอยากร้องดัง ผมมีคำว่าดังครับ
ชั้นที่สองก็ไก่ก็อยากร้องแกแกดังๆ
อ๋อพี่ได้พี่พี่
นี่นี่ดังๆขึ้นเลย
โอเคดังดัง
ถูกต้องเพลงแจ้งเกิดลำไยไหทองคำชอบเที่ยวเตร่เที่ยวเล่นสนุกไปเรื่อย
ไปไม่เกี้ไม่เกี้นี่
ไปไปไป
หมดเวลา เกือบได้อะเกือบได้หมดหกเพลง
เลาะเลาะอยู่
เยอะแล้ว
ผู้สาวขาล้อไม่ทัน
ซ้ายมือซ้าย
นี่เลาะอยู่นี่
เออเลาะเลาะเนี่ย
ผู้สาวขา
เลาะ
ใช่ป่ะอ่าสระเออยู่ตรงนู้นนั่นเองนะครับทีมนี้ได้ไปทั้งหมดห้าเพลงคูณสองเท่ากับสิบบวกของเก่าอีกสิบหกนะครับนำไปก่อนยี่สิบหกคะแนน ถ้าพร้อมแล้วเปลี่ยนทีม
ไปเชิญ
ไปไป
มันจะหนักเลยนะคะ
พวกเราปรึกษากันแล้วว่า เกมนี้
เกมนี้แหละ
พวกเราจะได้เปรียบเพราะอะไรเพราะพวกเราเป็นชายฉกรรจ์มีความแข็งแรงในการทำให้เต่าเนี่ยมันมันพลิกเร็ว
เกมนี้พวกเราจะกลับมาใช่ไหมพี่
เราจะกลับมา
เราจะกลับมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พวกเขาเอาจริงแล้วครับคุณผู้ชมครับ พวกเขาตั้งใจมากผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมีถ้าเกิดว่าได้หกบวกกับโบนัสอีกห้าคือได้หก หกเพลงนะได้โบนัสอีกห้าปุ๊บเป็นสิบเอ็ดบวกของเก่ายังไงก็ตาม
ยังไงก็ตาม
ยังไงก็ตาม
นึกว่า
เหมือนพูดให้กำลังใจกันพร้อมเต๋าออกมา
ครับ
ดูได้เลยครับดูได้เลย
แพ้หมาวัน
ชอบมากเลย
ยอยักษ์
ดอหอ
ลาทู
ด้วย
มีแพ้ลาทูโอเค
มานี่
ยอยักษ์อ่ะได้
เทพ
เขาดูกันแล้ว
ด้วย
เขาต้องหาให้เจอในเวลาที่จำกัดมากๆถ้าพร้อมแล้วเพลงดังหลังเต๋าเริ่ม
นี่อะไรวะ
คำอุทานเวลาหงุดหงิดของบาซู กับท่าต่อตัวในตำนาน
เ
อ้ยไอ้ไอ้
เอ้ย
พี่พี่พี่ทัศน์ข้างหลังพี่มา พี่ทัศน์มานี่เอ้ยยอยักษ์
โถโถได้ป่ะ
เอ้ยยอยักษ์ดิ
ยอยักษ์
ถูกต้องเพลงนี้มีเนื้อร้องในเพลงท่อนหนึ่งว่าหากลืมฉันได้ไม่ลำบาก
หากลืมฉันได้
หากลืมฉันได้ไม่ลำบาก
มาเกมนี้มาเกมนี้
มาเกมนี้มาเกมนี้มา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 ที่นี่ครับ
เกมเกม
กอไก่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 มาครับ
กอไก่ใช่ไหมนี่กอไก่
ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
มามากอไก่เกม
ถูกต้อง เบิร์ดธงชัยสงสัยว่าควันสีขาวที่เห็นนั้นไม่ใช่ฝุ่น
หมอก หมอกหรือควันหมอกหรือควัน
ของผมมาละ
มีคำว่าบอกนะสะกดให้ถูกนะเดี๋ยวมันออก
วัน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 โอเค
ถูกต้อง เพลงนี้สองสาวไทยอัพคิงดอมทำของตกจึงให้คุณช่วยเก็บ
เช็ดเช็ดอยู่นี่ครับเช็ดเช็ดอยู่นี่
ผ้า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 
ผ้าเช็ดอยู่นี่ครับ
ผ้าผ้านี่
อันนี้อะไรวะ
หน้าหน้าเดี๋ยวพี่
เช็ด
ขออีก
อยู่ข้างหลัง
ไหนไหน
โอเค
ยังยังไม่ถูก
เช็ดหน้า
อ่าโอเค
ถูกต้อง มอสปฏิภาณอยากทำตัวเป็นแมวเหมียว ชื่อเพลงว่า
เหมียวเหงา
ด้วยรักและปลาทูด้วยรักและปลาทู
ด้วยรักและปลาทู
มีทูอยู่นี่ครับปลาทูอยู่นี่
ด้วยรัก
ด้วยรักและปลาทู
ด้วยรัก
โอ้
อ๋อนั่นด้วย
ใช่ไหม
อยู่ไหน
อ่ะถูกแล้วพี่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วโอเคถูกต้องพี่
ถูกต้องเพลงนี้นิวชัยพรมีอาการแพ้ฝุ่นจากเมืองหลวงไปพักใจที่บ้านพี่ป้าง
กรุงเทพ
ผมเจอเทพแล้ว
ภูมิแพ้กรุงเทพโอ้
สมแล้วที่เป็นวิทยากรเป็นคนเดียวเลยที่พูดชื่อเพลง
ใช่
ครับผม
ที่เหลืออีกสามคนอะไรเพลงอะไรวะเพลง มีมีกำปั้นคนนี้นะโถ่เอ้ยโถ่เอ้ย
เป็นนักร้องทั้งเปล่าเหรอ
อ่ะนะครับผมคุณได้ไปห้าเหมือนกันคุณสอนนักสิบบวกไก่อีกสี่นะครับตามอยู่สิบสี่ต่อยี่สิบหกคะแนน ยังได้อยู่ เกมต่อไปบอกเลยนะครับข้อละห้าคะแนนพวกเขาตั้งใจว่าจะแซงแน่ๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เกมสุดท้าย อันนี้ต้องใช้ acting เราจะให้คนสองคนในทีมเดียวกันประกบกันเป็นแซนด์วิชมีแขนทะลุออกมาคนหนึ่งเล่นหน้าคนหนึ่งเล่นมือดูซิว่าใครจะได้คะแนนสูงสุดกับขอมือเธอหน่อยสักครู่เดียว
เพลงดังหลังเต่านะครับเกมนี้เรามันมากๆครับอยู่หลังสวนหลังบ้านของพี่วิลลี่นะครับโอ้ยเกมนี้เราสู้กันเราได้ห้าแต้มต่อห้าแต้มนะครับแต่นิดเดียวถ้าได้สักสองวินะทีมเราจะได้หกเต็มแถมโบนัสด้วยนะฮะเกมนี้นะฮะเราแบ่งแผนกันดีมากผมเป็นคนบอกเพลงส่วนพี่ๆเขาวิ่งหาคำตอบซึ่งผลลัพธ์ออกมาห้าต่อห้าสุดยอดมากๆครับทีมผม